แรงมากคำพูดครอบครัวสงกรานต์พูดถึงแอฟ ทักษอรหลังอยากจะพาสาวใหม่มาเปิดตัว จากกรณีที่กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีคนตาดีแอบเห็นสงกรานต์ไปซื้อน้ำเต้าหู้กับดารามอมาที่ไม่ใช่แมทและต่อมาทำเอาโซเชียลตาลุกวาวไปอีกเมื่อสาวแมทได้โพสต์ทันทีหลังมีข่าวลือเห็นสงกรานต์ไปกับดาราสาวมอม้าพร้อมระบุข้อความว่าอยากเกิดก็เปิดมาต่อมาก็ได้มีเพจดังเผยภาพสาวไมค์ที่โดนโยงไปออกรอบตีกอล์ฟซึ่งในภาพดังกล่าวมีแมทธิวสงกรานต์และสาวไมค์ต่อมาก็ได้มีวงในออกมาเผยถึงประเด็นร้อนแรงเมื่อฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามาแต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้เสียแล้วโดยขอเป็นแอฟและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้